จุงกะอเมบางปนกรุบกรุบเนี่ยครับผมสวัสดี FC แล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกนี่พามาหาผึ้งหามิ้มครับผม ออกมาตั้งนานประมาณ2 ชั่วโมงกว่าแล้วเพิ่งมาเจอรังแรกแล้วก็รังที่2ครับพี่น้อง ป่าเนี่ยผมมาเจอรังตรงนู้น ฝั่งนู้นนะครับ เป็นรังร้างใหญ่มากรังมิ้มพี่น้อง โอ้โหหวานเท่าแขนแล้วที่พีคคือมันมี2รังใกล้กัน ร้างทั้งคู่พี่น้อง แล้วก็เดินมาภาวนาให้เจอแบบใหญ่เหมือนแบบนั้นแต่ว่ามาเจอรังนี้ รังเล็กนี่มันเป็นรังตัวผู้แต่หัวน้ำใหญ่มากครับที่มันนูนขึ้นมานะแล้วก็รังข้างหลังผมโอ้โหรังใหญ่นะหัวน้ำนี่นูนขึ้นมาเลย เดี๋ยวไปดูว่าน้ำผึ้งจะมีไหมนะครับผมส่วนตั้งกล้องนี่ก็จะตั้งยากพี่น้อง ดูเป็นพื้นที่เละๆแต่จะพยายามตั้งกล้องให้ได้ภาพครับผมเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งฮะ โอเคครับรังแรกอยู่ตรงนี้ฮะนี่ฮะ ปลายกระบอกควันครับ นี่ครับผม เดี๋ยวพยายามตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ อ่ะโอเค มันมองไม่เห็นรังผึ้งเนาะ เพราะว่ามันเข้าไปไม่ถึงครับ พื้นที่มันรก นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปก่อนฮะ ผมดูกันว่าน้ำหวานใหญ่ขนาดไหน โอ้รังตัวผู้ครับผม รังใหม่เลยครับ โอ้โหน้ำฟอครับ ไม่มีน้ำหวานพี่น้อง น้ำหวานแทบจะไม่มีเลย เสียดายครับ ไม่เอานะว่าน้ำหวานไม่มีครับ มีนิดเดียว โอ้จะล้มจะล้ม อ่ะโอเคครับผมนี่ครับรังสวยรังใหม่ครับแต่ว่า มันผ่านพวก ไอ้เถาวัลย์นะฮะ สภาพก็เละๆครับผม รังสวยเดี๋ยวจะเขย่าให้ดูครับว่าไอ้น้ำหวานดีขนาดไหน เสียดายรังแรกครับ รังตัวผู้โอ้โหหัวน้ำอย่างใหญ่เลย แต่ไม่มีน้ำเลยครับแทบจะไม่มีเลย นี่ครับ รังแจ๋ว สุดยอด หัวน้ำสวยมากครับดูครับเกือบเต็มนะพี่น้องประมาณ 80-90% ครับผม ถือว่าดี โอเคหาต่อครับเวลาใกล้หมดแล้ว มาตั้งแต่8 โมงกว่าครับตอนนี้10 โมงกว่าแล้ว เพิ่งเจอสองรังแรกนี่แหละโอ้โหกว่าจะเจอครับผมไปหาต่อครับ เจออีกแล้ว โอ้เยอะจริงๆหมายนี้มาที่ไรไม่เคยผิดหวังครับดงมิ้มจริงๆครับหมายนี้ครับ ห่างจากจุดเนี่ยตรงข้ามกัน เดินไปอีก 2-3 เมตรก็เจอตรงที่เก่าแล้ว ห่างจากที่เก่าประมาณ 2-3 เมตรครับ รังใหญ่อยู่ เดี๋ยวมาดูว่ารังจะสวยขนาดไหนครับน้ำหวานจะมีไหม แต่ก็เจอแล้วครับถ้านับรวมรังร้างก็5 รังครับผม5 รังละ เยอะอยู่นะ ข้างทางครับผมข้างทาง หมายนี้ผมมาเจอเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้ผมก็มาก่อน ปกติผมจะมาหน้าแล้งอย่างเดียวนะครับผม ขอ จุดควันให้ชัวร์ก่อนครับให้ติดก่อน โอเคก็เอาไปเพิ่มอีกนิดนึง กันไม่พอครับ กันดับก่อน ไปครับผม กล้องต้องตั้งอยู่ตรงนี้ครับห่างจากตรงนี้ประมาณ5 เมตรครับผม ขอเวลาแป๊บหนึ่งฮะ นี่ครับ นี่ นั่นแหละครับรัง โอเค ไปลุย เข้ายากนิดนึงครับ เอาหมวกไว้นี่ไม่เอาหมวกไป โอ้รังใหม่ครับผม รังสวยเลยพี่น้อง รังใหม่รังใหม่ โอ้ย ยังแจ่มเลยครับ โอเค โอ้ จะโน้มยังไงเนาะ โอ้ สวย รังสวย รังสวย สวยมากๆ โน้มแล้วครับ เหมือนจะไม่มีน้ำเลยพี่น้อง ขอเปิดดูแป๊บนึง โอ้ รังฝ่อครับ รังฝ่อ รังฝ่อ โอ้ย น่าจะมีน้ำสักหน่อย ไม่มีน้ำเลยครับ ไม่มีน้ำเลยพี่น้อง โอเคครับผม ก็เข้าไปดูแล้ว ไม่มีน้ำเลยนะครับ เอากรรไกรทิ่มดูหัวหนาม ไม่มีเลยครับ ฝ่อครับผม ไม่เป็นไร ฝ่อเราก็ไม่เอา เราจะเอาเพราะหัวหนามครับ ปกติรังผมก็จะไม่เอาอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่อยากกิน แต่ผมก็จะปล่อยให้เขาฟักตัวนะครับผม ก็อยากให้เขาทำรัง ที่ไม่เอารังเพราะอยากให้เขาขยายพันธุ์เยอะครับผม จะได้หาได้เรื่อยๆ ไปครับ เจอรังร้างอีกแล้วครับ นี่ฮะ ข้างบนน้ำปิดตาด้วยนะพี่น้อง เห็นไหม โอ้ย สุดแสนจะเสียดายครับผม มีแต่รังใหญ่ๆ เท่านั้นเลยครับ ที่เนี่ย ที่มันร้างครับ โอ้ย สามรังแล้ว รังร้างสามรัง แล้วก็เราเจอหกรังนะครับ แต่รังใหญ่ๆ เนี่ย เรายังไม่เจอใหญ่แบบนี้ยังไม่เจอนะ หัวหนามใหญ่แบบนี้ยังไม่มี โอ้ย เยอะมาก ตอนนี้เยอะมาก ไม่รู้ว่าไปซุกอยู่ ซ่อนอยู่ตรงไหนครับผม โอ้โห ตรงแถวนี้เกสรเยอะมากครับ ดอกไม้เต็มเลย ไปครับผม ลองหาอีกนิดนึง อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านนะครับผม ได้รังหนึ่ง นะฮะ ก็สรุปวันนี้ออกไปเจอก็ไปเจอ ดงมิ้มนะครับ รังร้างนี่น่าจะเจอประมาณ 4-5 รังแต่ผมถ่ายไม่ได้พี่น้องมันทึบแล้วก็ มันเป็นป่ารกนะครับผมแล้วก็มันอันตรายไม่อยากอยู่นานนะครับกลัวช้างนะฮะ ก็ถือว่าดงมิ้มอยู่ มิ้มที่เจอที่ตีไม่ได้เนี่ยที่ไม่ได้มาเนี่ยประมาณ 1 2 2 3 รังนะครับผมเจอรังร้างประมาณ 5-6 รัง เกือบ10 รังอะหมายนิดเดียว พื้นที่ผมแค่ที่ผมหาแค่ประมาณ บ้านหลังนึงอะบ้านผมหลังนึง บ้านคนอะหลังนึงนะครับถ้าบ้านอันนี้นี่หน่อยครับแค่มันรกเท่านั้นเองบางพื้นที่เข้าไม่ได้เสียดายมากเลยมีแต่รังใหญ่ๆแต่รังร้างเนี่ยไซโลเท่านั้นเลยพี่น้อง เสียดายครับผม โอเคครับไอ้รังนั้นน่าจะรอ ผมว่าช่วงหน้า แล้งเดี๋ยวผมจะไปอีกทีหนึ่งนะผมไปดูว่ามัน จะเยอะกว่าเดิมไหมนะครับผมส่วนตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาที่อื่นวันนี้ก็ได้มารังเดียวนี่ เหมือนหวานแตกนะ <laughs> โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมคลิปผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ